สงกรานต์ปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับจังหวัดราชบุรี ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลหนังใหญ่วัดขนอนครั้งที่ 18 และเทศกาลหนังเงานานาชาติ International Shadow Play Festival มรดกศิลป์แผ่นดินไทย มรดกหนังใหญ่ก้าวสู่มรดกโลก วันที่ 13-15 เมษายน 2568 ณ ลานมหรสพวัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ชมการแสดงหนังใหญ่แบบโบราณ หนังใหญ่ไฟกะลาติดตัวโขน ที่วิจิตรสวยงามหาชมได้ยาก พร้อมคณะหนังใหญ่จากทั่วประเทศ การแสดงหนังเงาจากนานาชาติ อาทิ หนังเงาประเทศอินเดีย อินโดนีเซีย และลาว การแสดงนาฏยศาลาหุ่นละครเล็ก หนังตะลุง การแสดงหุ่นคนและหุ่นร่วมสมัยจากคณะหุ่นทั่วทุกภาคของไทย ช็อปชิมชมตลาดเบี้ยโบราณด่านขนอน ร่วมเรียนรู้ในเวทีเสวนาหนังใหญ่ในประเทศไทยและหนังเงานานาชาติ ชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ยามค่ำ การแสดงสาธิตงานช่างศิลป์10 หมู่ และเลือกซื้อตลาดสินค้าวัฒนธรรมมากมาย ขอเชิญทุกครอบครัวมาร่วมกันสืบสานรักษาศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ ห้ามพลาด 13-15 เมษายนนี้ค่ะ